นี่ไปไหนกันเนี่ย
ไม่พวกกูเดินหนีออกมาก่อนรอให้ไอ้เฮียนั่นออกมาแล้วก็จะวิ่งกลับเข้าไป
มาสิมันก็มาอยู่ตรงนี้มันไม่นี่กันหมดแล้วเร็ว
เมียว โนอย่ามาออกไป
ๆไม่
ควย มาทำเฮีย
อะไรเนี่ยเอาเข้าไม่ได้โอ้
5 คนมันตัน5 คน
ภาพไฟสูงๆได้ไหมปรับให้ brightness มันสูงๆ
ไบเนตกูเปิด
มาแล้วว่ะ
ไบเนตกูเหรอมันปรับตรงไหนวะ
ไอ้โก้ตายไอ้โก้
กูเคยปรับในเนี่ยของ Intel อ่ะกูปรับตอนเล่น Dead by อ่ะภาพโคตรสว่าง หาคนโคตรง่ายอ่ะไอ้เหี้ย
มา
โก้มัน
ภาพแม่งแตกครับ
มองคนไม่เห็นเลย
แตก
chapter 1ว่ะมาวะ
ชิป L2 รัน
ชิป L2 กูไม่ได้เล่นจอยไอ้เหี้ย เกมมี flashlight แล้วก็ jump scare โอ
จะไปแก้ได้เหรอ
้ <laughs> มันเขียนขึ้น
ไปไหนไปไหน
แล้วมันให้
ไอ้ที่
แล้วมันให้เราทำอะไร
โกโก้หายไปไหนวะเอานี่ไงโอเค
ไปไหนไปไหนเพื่อน
ไปทำอะไรแก้ได้เหรอ
แล้ว แล้วมันให้เราทำอะไร
อ้าวก็มันเขียนไว้เมื่อกี้เนี่ย
รีบ
ดิ
รีบ
ไอ้เหี้ยโกโก้ใจเย็นไอ้สัตว์โกโก้มันใจเย็น
เฮ้ยอยู่นี่เหรอไม่ต้องไปหรอกเยี่ยมชมบรรยากาศแค่นี้แหละ
เอาละ
<laughs> อะไรมาโกโก้มา
ไปเดี๋ยววะ
ไปดิมากูเดินนำเอง เหี้ยที่นี่มันที่ไหนวะเนี่ยเหี้ยเรามาทำเหี้ยอะไรที่นี่ก่อนไอ้สัตว์
เฮ้ยมันปิดเสียงได้ไหมกูปิดเสียงนะ
เปิดเสียงไว้สักหนึ่งก็พอแล้วมั้ง เสียงเกมก็ดังเอาเรื่องเลยล่ะ นี่ประตูนี้เปิดไม่ได้ปะเปิดไม่ได้เราต้องหาทางอื่น
โอ้เฮียไฟฉายมันสว่างนิดเดียวเองอะ
ไอ้เหี้ยบูมหายไปไหนเนี่ยไอ้เหี้ย
เชี่ยปอนออกไปแล้ว
เฮีย
เอานี่ไงเหี้ย มาลงพี่
ไอ้สัตว์
ทางไหนวะไอ้เหี้ย
มึงคิดว่ามึงเป็นพระแล้วมึงจะรอดเหรอ
<laughs> ไปทางไหนวะไอ้เหี้ย ทางนี้มันมีทางเข้า
จะตีไปเดินอย่าเดินนำหน้ากูดิไอ้ควาย
<laughs>
มึงยังอยู่หลังไปเลย
ไม่มีนะทางนี้เข้าไม่ได้
นี่ปะวะทางนี้ปะวะ
ไหนไหนโกโก้ ไม่มันเข้าไม่ได้เห็นไหม เข้าไม่ได้เข้าทางอื่น แป๊บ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 นึงหัวเช็คอะไรนิดหน่อย โอเคไปต่อ
นำดิไอ้พระ
ไอ้ผู้หญิงนั่นหายไปไหนแล้ววะ
ออกไปแล้วมั้งไอ้เหี้ย
อ๋ออยู่นี่อยู่นี่ มาครบทางนี้เหรอเข้าทางนี้ปะ เออทางนี้เหมือนเข้าได้นะ
นี่ไง
อันนั้นเข้าได้ไหมแป๊บนึงเอาหน้าไปไถก่อนเข้าไม่ได้
แล้วมึงจะให้มันดูเหมือนประตูทำไมวะ
ไม่รู้ดิ
เอาแบบทำไมเหลือเราสองคนวะ
ไม่ทุกคนอยู่ข้างหน้า
อ๋อเหี้ย
ไอ้เหี้ย
ประตูนี้เข้าได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ต้องใช้ประตูหลังนั้นทางนี้ พอดี
ได้ยินแต่เสียงฝนตกไอ้เหี้ย
แฮ่เรียบร้อยจำสแกร์ตายหมดนี่เฮีย
เจ็ดโกกีด
รอดูโกโก้กรีดเลยครับนี่ไงประตูนี้เข้าได้โอ้ยเดินเข้าไปดิเฮียเมื่อกี้ยืนค้างอยู่หน้าประตูทำเฮียอะไรอะ
เฮ้ยมีรอยตีนวะ
เข้าไปดิ ไอ้เฮียบูมเข้าไปดิ เออ
แต่ตีนที่ไม่ใช่ตีนคนใน Roblox
Objective หากุญแจ ใกล้ๆสระน้ำ สระน้ำอยู่ไหน เขาบอกว่าบางครั้งเราต้องตามรอยเลือดไป
เดินตรงไปเรื่อยๆเลย ฮะ
อ๋อ รู้ไม่ได้เหรอวะ เอ้าไอ้ผู้หญิงทะลุ
อ๋ออีชิ้นได้ไปคนเดียว
เหี้ยแล้วผู้หญิงทะลุได้เฮ้ย
เฮ้ย
อ๋อเปิดได้อันนี้ยิมเหรอ
นี่รอยตีนอยู่นี่
เขาบอกว่าห้องสระน้ำไปทางขวาเฮียโกโก้ เปิดประตู
เดินตามรอยไปเลย
โอเคมันเปิดประตูไงวะเดินชนก็พอเหรอ
คลิกคลิก
stamina นะกูจะบอกให้อย่าวิ่งบ่อย
นี่ไงนี่ไงรอยตีนรอยตีนมาทางนี้
อ๋อเห็น stamina ละ
มันให้เปิดห้องไว้เปิดแล้วมันจะเจอ
เจออะไร
เอ้าไม่เห็นมีเลย มันจะบอกว่ามันได้กลิ่นเหม็น
ตัวว่าไอ้เหี้ย
ไหน
โซ่ว่ะ <laughs> โอ้ยใครผลักกูวะ โอ้ยเจรูปเพียนี่คนหลอนเลยอะรูปตรงโต๊ะเนี่ย
ถุงอะไรอ่ะ
วันเหี้ย
อ่านอะไรอันนี้คืออะไรอ่ะ
นี่ไง
ของศพแล้ว มั้ง
Cherry Blossom Blue upon the arrival of the ควยอะไรไม่รู้วิลเลียม
ไห นวะกู อ่านดิ
มันเป็นผีญี่ปุ่น
ดอกซากุระ อ๋อ ดอกซากุระบานเหรอมั้งเอ้าเชี่ยได้มีคนได้กุญแจแล้วอะ
เออวิ่งตามมารอยเลือดไปเลย เจอนะเว้ยเจอกูบอกไว้ก่อน
มันจะสแกร์โหดไหมวะ
เชี่ยอะไรวะ
ก็จำมึงหัวใจวายตายได้อะล้อเล่น
พี่โก้เดินนำหน้าว่ะเอาอ่ะ
กูเอาหูฟังเล่นได้ไหมวะ
ไหนโก้วะ
ไม่นี่มันกู
ไหนโก้วะ
เดินออกมาแล้วเดินออกมายัง
เคยเล่นแล้วเดินอ้อมมาแล้วตามรอยเลื่อมเลยกูเคยเล่นแล้วกูจะจำได้
นี่มึงอยู่ด้านหลังไปนะไอ้โง่ไปละ
ห้องเนี้ยเหรอ
แล้วตอนแรกพวกมึงทิ้งกูไปไหนวะไอ้เหี้ย
ไม่ได้ทิ้งไปไหนไอ้เหี้ยแป๊บนึงไหนกุญแจไม่มีเลยอ๋อข้างใน
ไม่อันเนี้ยมันให้มาอะไรสักอย่างเว้ย
เดี๋ยว
เอาหูฟังเล่นได้ไหม
อ๋อได้กุญแจแล้วเหยียบ
เหี้ย
เอาล่ะขอเข้าหูฟังนะไม่ไหวละ
กุญแจ
อย่าสนาไอ้เหี้ย
มึงอย่าถอดไอสัตว์มึงใส่หูฟังอ่ะแต่มึงก็ปิดเสียงเกมก็ได้
บอกให้มันบอกให้ go back to gym ฟ้าเดินกลับไปที่ยิม
เดี๋ยวไอ้เหี้ยทำไมเหลือกันตรงนี้แค่3คนอ่ะ
เหี้ยบูมมึงเดินไปไหน
พวกมึงได้ยินเสียงกูชัดไหมกูใส่หูฟังแล้วนะ
เดี๋ยวซุปมึงได้กุญแจยัง
ไม่ชัดไม่ชัด
เนี่ยถอดทำเหี้ยอะไร
เออมึงจะถอดทำเหี้ยอะไรล่ะ
กูจะถอดไอ้สัตว์
ไอ้ควายมึงก็ปรับเสียงเกมเบาๆก็ได้ไหม
ไม่ได้มันจ่อหน้ากูไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยนี่มึงบ้าปะเนี่ยโอ้ยไอ้เหี้ยตุ๊ดอ้วน
บูมเนี่ยมึงกลัว ไหนว่าเสีย
จะตีมึงจะวิ่งทำไมล่ะไอ้ควายบอกไม่กลัวไม่ต้องวิ่ง
stamina
ไปเลยจ้า
เฮ้ยเออมันมี stamina ไอ้เหี้ยแต่ stamina หมด
เออต้อง
มันเด้งคืน
เดี๋ยวต้องเก็บ stamina ไว้ก่อน
รีบรีบทิ้งไอ้โก้แล้ววิ่งหนีไอ้โก้แล้ว
เออวิ่งหนีเลยเลย
ควายกูออกนะบอกเลย
ไอ้เหี้ยก็กดออกเกม
แค่ต้นไม้มาจากไหนเนี่ยไอ้สัส
เหี้ยผู้หญิงนี่ดูคล่องนะ
ไอ้ cherry blossom สวยมากเลย
ไม่เร็วเลย
โลก อ๋อ
เหี้ยอะไร
อะไรวะ
เหี้ยโก้อยู่คนเดียว
อะไรวะเอาโกโก้หายไปไหนวะ อ๋อนู่น
มึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหน
<laughs> นี่ไงผี2 เมตร
ไหน
ไหนกูเห็นแต่ต้นไม้
Beautiful but was นี่ไงตรงนี้
เฮ้ย เสียงอะไรวะ ตรงนี้อะไรอ่ะอ๋อผี2
ไม่รู้
เมตร ตามตำนานญี่ปุ่น Beautiful แต่ต้นซากุระมาทำอะไรอยู่ที่นี่แล้วต้องไปไหนต่อเนี่ยเขาบอกว่า locate the basement อะตาม ห้องใต้ดิน
น่ากลัวเลยวะจอก
ปากอย่างดี
มึงใส่หูฟังดิมึงใส่หูฟังดิ
นี่นี่นี่เข้าไปนี่เข้าไปนี่
มึงอยู่ไหนก่อนนี่กูหามึงไม่เจอหลวงพี่
เออ ไอ้เหี้ยมึงเดิน
เอาอยู่ตรงต้นไม้อยู่ตรงต้นไม้วิน
เสียงมันหลอนเดี๋ยววะไอ้เหี้ย
พวกมึงอะอยู่ไหนกันกูอยู่ตรงต้นไม้
เออ
เออนั่นน่ะเข้าไปในห้องนั้น
ห้องไหน
ห้องไหน
เนี่ยห้องน้ำ
เออไหม
ห้องน้ำเนี่ยนะ
เออ
เชี่ย ไม่มีกระดาษอันหนึ่ง
เชี่ยบูมเชี่ยบูมแล้วทำไมมึงไม่เข้าอ่ะ
เข้าไปดิ
กูเข้าไปแล้ว
ไอ้ไม่กลัวเข้าไปดิ
เข้าไปดีพวกมึงอะ
ไอ้สัตว์ ไอ้แม่มึงเข้าไปดิ
เข้าไปเลย
ได้ เขาโอ้ยเฮียมึงเหยียบมึงบัดหลังกูเฮียอะไรล่ะเนี่ย
อะไรอ่ะว่าอะไรอ่ะ
กูพยายามอ่านก่อน
ชีเหี้ยอะไรวะ
She likes to be mimic them be cautious don't let your เอ้ยอย่าเอาตีนบังดิ be อะไรวะ deceive มึงอย่าเอาตีนบังไอ้แบบมึงเอาไว้มึงเอาไอ้คุย
<laughs>
deceive turn โอ้ยไอ้เหี้ยมึงจะบังกันทำเหี้ยอะไรวะไอ้สัตว์ออกไปดิ deceive turn back now before it's too late บอกให้หนีไปก่อนที่มันจะสายเกินไป
โอเคงั้นเราก็กลับบ้านกันออกทางเดิมเลยพอ
เหี้ยเหี้ย อ่ะไป
ไม่แล้วก็กด
good ending
<laughs> อะไรกูเหี้ยอะไรฮะ
เข้ามานี้เข้ามานี้เข้ามานี้
โอเค
ไหนอะ
เข้าไปดิ
นี่เจอนะเจอนะกูบอกเลยเข้าไปเลย
เข้าไปเจอใช่ไหม
เจอ
หมาลำไปหมา ไอ้เหี้ยโก้เข้าไปดิ
สวัสดีครับน้องพี่ มาดิพวกมึง
เดินเดินไปก่อนไอ้สัตว์เดินเดินไปก่อนตามอยู่ตามอยู่
ไอ้เหี้ยโก้แม่งไม่ยอมเข้าไอ้
ไอ้เหี้ย
ตามอยู่ไอ้เหี้ยตามอยู่
ซ้ายขวาหน้าหลัง
ซ้าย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 
เคลียร์ ขวาเคลียร์
ขวาเคลียร์ ขวาเคลียร์เข้าขาขวาเคลียร์
เข้าไป ควายเข้าซ้ายไอ้เหี้ย
อันนี้ต้องห้อง
ไม่ดิมึงก็เข้าไปดิ
เข้าไปเลยไอ้เหี้ยแม่
อ๋อได้
ต้องให้เหี้ยโก้นำดี
อุ้ยเชี่ยตกใจหมดเลย
<laughs>
ไหนวะเหี้ย
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวกูเป่าทำเป็ดโชว์
ห้อง เป่าดิ
ตุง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 
โอ้ เฮ้ยนี่มีกระดาษมีกระดาษอีกโอ้ยมึงอย่าบังมึงออก
ไหนวะ ไอ้ผีครับไอ้ผีครับไอ้ผีเลยครับ
อะไรอ่ะ Hey if you reading this I don't know much longer you have left
นี่ไงนี่เลยทาง ไปดูดิ
มึงอย่าเอาตีนบังดิกูขออ่านก่อน มันไม่รู้อะแต่มันพูดถึงชั้นด้านล่าง
เฮ้ยเดี๋ยวค่อยลงไปไหม
เขาบอกว่าลงไปแล้วอาจจะไม่ได้กลับขึ้นมา
ไปสำรวจตรงอื่นก่อน
โอเคได้
ตามมา
สำรวจ
ไอ้
ก่อนจะ
ไอ้ผีมันกระจอกแบบเพี้ยเลยกระจอก
บอ
โอ้ยอีเวน
ห้องนี้เขาบอกว่าต้องหากุญแจ
อ๋อห้องนี้แหละที่เราจะเจอเพื่อนหันไปแล้วเราจะเจอเว้ยรอสักพัก
คุณแจ
มาตรงกูดิ แล้วก็รอดูฝั่งนู้นนะ
กูได้ยินเสียงอมองอัดเนี่ยไอ้สัตว์
เฮ้ยกำลังอะไร
อะไร
มันจำมาวะมันจำมาวะ
อะไร
ไม่จำ
เหี้ยอะไรเนี่ย
แต่มันจะมีอะไรโผล่มา
มึงตกใจ
กูหันหลังนะกูหันหน้าจิกกำแพงเลยนะ
โอ้ยไอ้เหี้ยแล้วบอกแมปกาจอกไอ้สัตว์
ไหนอะไหนผีวะกระจอกวะ
เดินมึงลองเดินไปฝั่งนู้นกันดูดิ
ฮะคือยังไงคือสรุปคือกูต้องรอตรงนี้หรือกูต้องเดินเออ
เออยัง
เสียงประตู
เดินไปมาเดินมากู
ไหนอะ
Believe
เฮ้ยกุญแจอยู่นี่กุญแจอยู่นี่
ในกุญแจอ๋อนี่ไง
เก็บได้ไหมวะ
เก็บไม่ ได้อะ
Dream Believe Achieve
เก็บไม่ได้เอาเก็บได้ละคีย์สอง
เฮ้ยไม่ เราลองหันไปฝั่งนู้นดูสิเพื่อน
กูได้ยินเสียงอมองอัดเนี่ยไอ้สัตว์
โอ้ไอ้เหี้ย กูไม่รู้ว่ามันจะโผล่มาตอนไหนอะแต่รู้สึกเหมือนมันจะโผล่มาฝั่งนู้น
โอ้ยเชี่ยอาจจะต้องเดินไปอีกรอบหนึ่งมั้งขากลับอ่ะอาจจะโดนขากลับเชื่อกูไหม
ไปสิ
เอามันติดเหี้ยอะไรไหนไอ้สัตว์ มันกระโดดไม่ได้วะเกมเหี้ยนี่ไม่เห็นโดนเลย
เออ
ไปกลับลงไปชั้นใต้ดินกันมา
แล้วไอ้เหี้ยนั่นไปไหนแล้ว
ไม่รู้ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยคิตตี้แคท โอ้ยเหี้ย ตรงนี้น่าโดนมากเลยไอ้สัตว์
เออเฮีย
ตรงนี้ก็น่าเดิน ไปครับ
เฮียติ๊บเบียดันกู
ดันเหี้ยอะไร
ใครดันกูวะเนี่ยไอ้สัตว์เดินเข้าไป
ไอ้เหี้ยโก้ไปดัน
มืด มันดันไม่ได้มันไปไม่ได้มันเข้าไปไม่ได้มึง
เอา เอาแล้วไอ้เหี้ยบูมไปไหนอะ
เอ้าบูม
มันเข้ามาแล้วเปลี่ยนแมปมึงเดินทะลุเข้ามา
มันไปไม่ไปเนี่ยบูม
อีชูบุรีล็อกฟอร์คีอ๋อเปลี่ยนละเปลี่ยนละเปลี่ยนละ
ไปโก้นำ
ไอ้สัสคนรู้แบบก็ดำดิ
ไม่รู้
ไอ้เหี้ยมันไม่เห็นไฟเลยไหนวะพวกมึงอยู่ไหนน่ะ
เอ้าอยู่ข้างหลังมึงเนี่ยเอ้าอยู่ข้างหน้ามึงเนี่ยเอาเฮ้ยชิบหายซูป่ะเอาเฮ้ยทุกคนหายหมดเอ้าอ๋อ
เดิน ซุปมึงอยู่ไหน
กูก็เข้ามากูก็ยังไม่ได้ไปไหนเลย
ก็เดินตรงมาเรื่อย
ไฟมันไปทางเดิมอ่ะมัน
มึงเห็นฟาโนไม่แบบอะไรอ่ะ
ฝั่งนู้นที่อะไรแดงๆก็ไม่รู้แล้วกูเห็น
มึงเห็นแดงๆฝั่งนู้นป่ะมึงเดินไปตรงนู้นไอ้ติ๊บ
ไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย
เอ้า
ติ๊บอยู่ไหนวะ
เอ้าแล้วมึง
อยู่ในห้องน้ำห้องน้ำหรือเหี้ยอะไรน่ะ
ห้องน้ำเหี้ยอะไรวะมันท่อระบายน้ำเลยเหรอ
ไฟก็ไม่มีเหี้ยมองไม่เห็นเออ
กูเห็นติ๊บมันโหลดเข้ามาแล้วนะ
เออ
กูก็เห็นมึงโดดเข้ามาแล้วอ๋อติ๊บมึงหันมา
อ๋อนี่นี่ติ๊บอยู่หันหลัง
ไอ้ติ๊บกูอยู่ข้างหลังมึงไอ้สัตว์
เห็นไหม
เออไอ้เหี้ยมันมอง
เออมา
เออเดิน
ไม่เห็นน่ะ
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
ตรงไปเรื่อย ตามมาอย่าคาดกัน
ไป
ไอ สัตว์หล่อนชิบหายกระจอกแบบโง่
let's go
ไอ้เหี้ยอะไรของมึงกันแน่หลอนชิบหาย
มึงวิ่งโคตรไวเลยเหี้ยบูม
กดชิปดิกดชิปดิ
มึงก็กดชิปไงไอ้สัตว์กูกดชิปสปินแม่งเลยเพราะว่าตอนนี้มันจะมีตัววิ่งมากูล้อเล่นนะ
เอา แล้วใครมันเปิดอมองอัดเคียอะไรวะ
แล้วไอ้ผู้หญิงคนนั้นไปไหนวะ
ไป
อยู่นู่น
วิ่งไปตั้งนานแล้วมันวิ่งไปก่อนแล้วไอ้เหี้ย
ก่อนแล้วมั้ง
โอ้โห
มาแล้ว
เฮ้ยไอโก้ทิ้งไปคนสุดท้ายดีกว่าไอโก้ปะ
ใช่อะไรแดงๆ
เฮ้ยมันมืดมันมืดแล้วด้วย
เอ้า แล้วไฟแม่งดับ
ไหนบอกหลอนชิบหายแมปกระจอก
อ๋อใช่อะไรเนี่ยเข้าเมืองเหรอ ใช่อะไรเนี่ยกูอยู่ญี่ปุ่นเหรอไอ้สัตว์
ออกจากท่อระบายน้ำแล้วเป็นเมืองอ่ะ
ใช่อะไรวะเนี่ยโอเค ซาวแท็กเกมแม่งส้นตีนชิบหายเลยสัตว์ วันนี้ร้าน
ทำไมวะ
ขายหนังสือ อือฮึ
ไอโก้อะ
นี่แล้วหน้าพวกมึงน่ะ
ไอ้เหี้ยบูมมึงอะไปคนเดียว เอาไอ้เหี้ยบูมอยู่นี่เนี่ย
อะไรวะเนี่ยอันนี้อะไรอะร้านราเมง
ราเมง
ราเมง
อยู่ดีๆก็จะมีนารูโตะกระโดดลงมานะบอกไว้ก่อน
ไอ้เหี้ยกูรู้สึกไม่ดีว่ะรู้สึกว่าเกมนี้มันกระจอกเกินไปอ่ะ
เอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะ
โอ้
กระจอกเกินไปแต่ก็กลัวจน
เอาว่ะ
ให้มันเดินนำดิ
เหงื่อมันออกนะ
ให้มันเดินนำดิ
เนี่ยมาแล้วเนี่ยเดินมาตามไม้พวกโง่
เอ อมา
เอาดิเอาดิ
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย ไอ้นั่นไอ้
กูโดนเต็มๆเลยแต่เนี่ย
โดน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 หมด
ไอ้โก้
หน้าเลยอ่ะไอ้เหี้ย
กูโดนเมื่อกี้พวกมึงโดนปะ
โดนดี
โดนหมด โดนหมดโดนหมด
ไอ้เอ้ยโก้มือปิดหน้าเลยเนี่ย
กูดุ้งเลยสัตว์ไอ้เหี้ย
เอ้ยอันเนี้ยของจริงอันเนี้ยของจริง
อันนี้
ตรงไหน
หากุญแจเหรอ
เฮียโก้ลั่นเลยเฮีย
นี่กูตกใจจริงๆไอ้เหี้ย
แจ
ใจจะวาย เต็มเกมนี้มันก็ยังกระจอกอยู่ดีอ่ะ
หาทางไหนวะไอ้เหี้ย
โอ้
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้โกมือจากเมาส์จากคีย์บอร์ดเลยไอ้เหี้ยเมื่อกี้
โอ้นี่ไงกุญแจ
นี่มาตรงศพ
โอ้โห
กุญแจ
โอ้โหมันควายเลย
โอเคได้กุญแจละ
อันนี้คืออะไรอะโดนยิงหรือโดนแทงอะ
เหมือนโดนยิงเหมือนโดนแทงมากกว่าโดนกระซวก
มานี่ตามมาตามไอ้เหี้ยนี่ไปไอ้เหี้ยนี่เล่นเป็น
ไปกูไปกู
เฮียโก้
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ขนาดเมื่อกี้กูยังตกใจชิบหายเลย
กูก็ตกใจ
แต่ก็ยังกระจอก
ในเขา
ไอ้เหี้ย
เกินไปสำหรับแบบผี
วงกตในเขาวงกตนี้มีผีนะกูบอกไว้ก่อน
กูก็ตกใจไอ้เหี้ย
อะไรนะ
ในเขาวงกตนี้มีผี
แล้ว มึงจะยืนมองกูทำไมล่ะมึงก็เดินไปสิเหี้ย
ไม่มันดูแมปข้างบนมันดูแมปข้างบน
อ๋อ อ๋อนี่ไงทางเข้าอ๋อโอเคจำทางแล้วก็โอเคทางออก
จำไม่ได้หรอกจำไม่ได้หรอก
เดินตามอย่างเดียวแล้วก็พอ
นี่ไงเดินเนี่ยอันเนี้ย
เออกูเลยตายอย่างเดียวอ่ะแล้วกูก็จะรอปิดตาเดี๋ยวกูหลีตาเล่นนะพวกมึงอ่ะโอเคนะ
อันนี้เดินเข้า นี่ไงก็นี่ไงเข้าซ้ายขึ้นซ้ายแล้วก็วิ่งเข้าไปเอากุญแจหรือเปล่าวะ
ตามไอ้เหี้ยนี่ไปกูกลัวใจ
โอเคได้
เฮ้ยถูกทางถูกทางกูจำได้
หายไปไหนวะ
ไปดีไปดีครับ
เฮ้ยไอ้เหี้ยไม่ใช่มันไปทางนี้
ปาปาดีปาปาปีปาดาปาดาโป
เฮ้ย
เฮ้ย ไอโดนแดกไปวะเหี้ยไอโดนแดกไว้อะ
ไม่ใช่กูยังอยู่
ตัวดำอ่ะไอตัวดำอ่ะโดน
ว่าอยู่อะไรมันอะไรวะยืดยืด อีผู้หญิงโดนแดดไปแล้วเหรอ
ไม่รู้มันยังไม่ตายเด็ใครไม่รู้โดนแดกไอ้เหี้ย
ไม่ใช่กู
ผู้หญิงผู้หญิง
เฮ้ยมาถึงแล้วมาถึงแล้วเฮ้ย
ผู้หญิงโดนผู้หญิงโดนกูจำได้ไอ้เหี้ยปิวเลยไอ้เหี้ย
กูก็ว่าอยู่อะไรมันสูงสูงวะอันนั้นคือผีคอยาวเหรอเมื่อกี้
เอาเหี้ยบูม ไอ้เหี้ยบูมเข้ามาดิ เออ
ไอ้บูมเมื่อกี้มันคือผีคอยาวเหรอ
ก็ ผีในรูปไงผีใน
เออ
พี2 เมตรเนี่ยพี2เมตรอะไอ้เหี้ย
ภาพอ่ะ
ไอ้เหี้ยผู้หญิงโดนไอ้เหี้ย
ปิวเลยเหี้ย
ไอสัตว์ตัวแบกโดนไอ้เหี้ย
เฮ้ยรอก่อนรอมันก่อนรอมันก่อน
อันนี้ต้อง ไอ้เหี้
อ๋อมันเกิดใหม่เหรอ
ย
เออ
ไอ้เหี้ยกูตกใจหมดเลยสัตว์ตัวเหี้ยอะไรยืดๆด้วยอะ
ไอ้เหี้ยก็ว่าอยู่อะไรวะทำไมมันสูงสูงแล้วมันเดินได้วะ เหี้ย
เรียบร้อยโดนแดกไปแล้วครับ
เหี้ย
อะไร
เสียง ได้ยินเสียงอยู่นะ
เสียงมันเสียงตีนคนเดินอ่ะ
ก็เสียงตีนมัน
เสียงมัน
ใช่ ไม่
นี่มึงดู
มันจะมี
มันเสียง
เฮ้ย
เอา
เอา
อ๋อ chapter 2แล้ววะมันมาถึงแล้ว